แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิวหรืออธิบายเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก RTAF U สอง ที่ประกอบด้วยหัวข้อครบถ้วนตามที่คุณระบุ ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดขายเฉพาะราคาและบทสรุปโดยเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก RTAF U สอง รถที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านความล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในภารกิจทางการทหารหรือการใช้งานทั่วไป รถรุ่นนี้ถือเป็นผลงานสำคัญจากกองทัพอากาศไทยที่แสดงถึงศักยภาพการผลิตภายในประเทศได้อย่างน่าประทับใจโดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ทรงพลังและเฉียบคมที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและมั่นคง ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพแสง พร้อมเส้นสายรอบคันที่เน้นความแอโรไดนามิก เสริมด้วยกันชนหน้าและหลังที่ถูกออกแบบให้พร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบพิเศษไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยในการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นฝาท้ายเปิดได้หลากหลายรูปแบบเพิ่มความสะดวกในการขนย้ายอุปกรณ์ภาคสนาม ตัวรถถูกออกแบบให้มีความสูงจากพื้นพอเหมาะ เหมาะสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดารแต่ยังคงความ smart ในการใช้งานในเมือง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก ก็ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายตัวห้องโดยสารออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้า คนโดยมาพร้อมเบาะนั่งหุ้มวัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูงแบบกันน้ำและกันฝุ่นซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน แดชบอร์ดออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัย พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลต่างๆอย่างชัดเจนระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และ Type C สำหรับทุกที่นั่งเบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น แถมยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวาและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง สร้างความสะดวกสบายในการเดินทางในทุกระยะทาง ด้านสมรรถนะของ RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก ก็ต้องยกนิ้วให้เลยครับด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลรองรับการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย Differential Lock ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการตะลุยเส้นทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหินนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Sport และ Off-road ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การขับได้ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสม ระบบกันสะเทือนแบบอิสระด้านหน้า และแบบแหนบปรับปรุงพิเศษด้านหลังให้ทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันที่ครบถ้วน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันแดกรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันจำนวน หก ตำแหน่งและยังมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitor กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างมั่นใจสูงสุด โครงสร้างตัวถังยังผ่านมาตรฐานการทดสอบความแข็งแรงระดับสากล เพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับจุดเด่นหรือจุดขายที่ทำให้ RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากคู่แข่งหลักในตลาดก็คือ การออกแบบและผลิตภายในประเทศไทยโดยทีมวิศวกรชั้นนำของกองทัพอากาศ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการนำเข้า แต่ยังสามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายด้วยชิ้นส่วนที่มีภายในประเทศ นอกจากนี้ตัวรถยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมทางยุทธวิธีได้อย่างหลากหลาย เช่นอุปกรณ์สื่อสารทางทหาร ระบบควบคุมจากระยะไกล และแม้กระทั่งการติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติในเวอร์ชั่นพิเศษ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ RTAF U สอง ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่คือ แพลตฟอร์มเคลื่อนที่อัจฉริยะที่สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์เพื่อความมั่นคงในไทย ด้านราคาจำหน่ายของ RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจสูงถึง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นที่มีอุปกรณ์เสริมครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและความสามารถทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่ารถรุ่นนี้ผลิตในประเทศ ซึ่งช่วยลดภาษีนำเข้าและทำให้ค่าบำรุงรักษาระยะยาวไม่สูงเกินไป อีกทั้งยังมีแผนบริการหลังการขายจากเครือข่ายของกองทัพที่ครอบคลุมทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ในภาพรวมต้องบอกเลยว่า RTAF U สอง สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถในการขับขี่ที่หลากหลาย ความปลอดภัยที่รัดกุมหรือดีไซน์ที่ทรงพลังแต่เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพไทยในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ระดับสูงได้อย่างแท้จริง ใครที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง หรือแม้กระทั่งการใช้งานในภารกิจเฉพาะกิจ RTAF U สอง คือคำตอบที่ชัดเจนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Precision Drive ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับการพากย์เสียง เช่นแบ่งวรรค จังหวะการพูด หรือใส่คำอธิบายภาพ แจ้งได้เลยครับ